ครับเราก็เลือก English โอเคเขาบอกว่ารับบัตรพวกนี้เนาะ Visa Mastercard เจ ซี บี American Express Diners Club Insert card นี่มีไฟกระพริบก็คือให้ใส่ช่องนี้นะจ๊ะ เฮ้ย กินบัตรไปแล้ว
ご希望する油種の給油 条件を選択して。
Fill up regular นะ
การเติมน้ำมันที่นี่ก็ไม่ยากนะคะ เขามีขั้นตอนบอกเราอย่างชัดเจนเลยนะ ตรงนี้พอเขาได้ข้อมูลบัตรเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถเก็บบัตรเครดิตได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีขั้นตอนบอกอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าให้เราดับเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยมาแตะตรงนี้นะคะ เพื่อลดไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะ เปิดฝาถังน้ำมันนะ หลังจากนั้นก็หยิบหัวจ่ายมาเติมได้เลยนะคะ
อันนี้คือเต็มแล้ว เมื่อกี้เรากดไว้อยู่นะ มันก็แบบกึกแล้วก็ตัด คืน
ありがとうございます。お待ちしています。
ไปจ้า ขอบคุณนะครับ แล้วก็ต้องเอาบิลนี้นะจ๊ะ ไปให้ศูนย์รถเช่าด้วย